เมื่อเดวิด เบ็คแฮมต้องเลือกนักฟุตบอล ห้า คนที่เคยเล่นด้วยเข้าทีม ไม่รวมผู้รักษาประตู นี่คือนักเตะที่เขาเลือก
คนแรกเลยนะผมขอเลือกโรเบโต คาร์ลอส เพราะว่าเขาสามารถเล่นเกมรับและเกมรุกได้ไม่มีหมด และเทคนิคของเขานั้นน่าเหลือเชื่ออย่างมากเลย คนที่สองนี่ต้องเป็นเปาโล มัลดินี คุณลองบอกชื่อกองหลังสักหนึ่งคนที่เก่งกว่าเขามาให้ผมหน่อยสิ ผมนึกไม่ออกเลยล่ะในตอนนี้ ส่วนคนที่สามนะ ต้องเป็นซีนาดีนซีดาน ว่าคุณเล่นบอลกับเขาไม่ว่าจะระดับสูงสักแค่ไหน ความเข้มข้นของเกม ความเร็วของเกม พอบอลถึงเท้าของเขานั่นแหละ คุณจะชอบเขา เขาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูง่ายไปหมดเลย ส่วนคนที่สี่จะต้องเป็นหนึ่งคนที่เก่งที่สุดที่ผมเคยเล่นด้วยมาก่อน แล้วก็เป็นกองหน้าธรรมชาติที่มีลีลาการเล่นที่น่าหลงไหลด้วยนะ แถมยังผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำ หนึ่งเดียวคนนี้เลยโรนัลโด อาร์ ไนน์ และคนที่ห้าเนี่ยเป็นคนที่ขาดไม่ได้ รอยคีน ยังไงก็ต้องเป็นรอยคีน ถ้าคุณต้องการผู้นำนะ เขาจะนำมาซึ่งการต่อสู้เพื่อทีม ทำให้เราชนะตั้งแต่ยังไม่มีบอล การวิ่ง การเสียสละ การเข้าปะทะ สิ่งพวกนี้แหละ เขาจะนำมาใส่ในทุกๆที่ที่เขาไปเล่น แล้วคุณล่ะ ลองจัดทีมฟุตบอล ห้า คนมาสู้กันหน่อย